เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสนาม Spirit Adventure Ground แล้วนะคะ สำหรับสนามนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ และยังไม่รู้ว่าขับยังไง สามารถมาเรียนขับทักษะได้ที่นี่นะคะ ก็จะมีครูฝึกให้นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเข้าไปดูใน Facebook ของ Spirit of the โฟร์ บาย โฟร์ Driving School ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันข้างบนค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอบรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาจะ ไปฝึกจริงในสนามแล้ว ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สิบ สถานีที่จะเจอมันคืออะไรบ้างนะคะ มาถึงสถานีที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าสถานีเนินสลับค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนที่ dynamic ตรงนี้ ให้มา ออฟโรดนะคะ ตอนนี้เนี่ย รถมันสูงขึ้นนิดนึงจริงๆไม่รู้สึกหรอกค่ะ แต่จริงๆรถมันสูงขึ้นนิดนึงแล้วนะคะ เอาละค่ะ ซึ่งมีความเกรงๆนิดนึงนะคะ กับทางฝุ่น อ่าเดี๋ยวเราจะลองปล่อยไหลนะคะ ก็ เฮ้ยคือแบบ เอาจริง คือเหมือนรถจัดการให้ทุกอย่างเลย เหมือนแบบว่า หน้าที่ของเรานะคะ แค่หมุนหาลายให้เจอแล้วก็คันเร่งเนี่ยเหมือนกดแบบค่อยๆค่อยๆแล้วรู้สึกได้เลยว่าระบบเนี่ยมันเหมือนกับกรึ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 บทำงานให้เราเนี่ยแล้วผ่านไปได้อย่างแบบว่า สุดยอด รู้สึกว่า มันเครียดว่ะเดี๋ยวก่อนติดไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะ ติด โฟวิวนี่แม่ง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้จริงเหรอ เฮ้ยมันเสียวมากอ่ะเสียวมากอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเห็นว่าเห็นว่าเรามันโยกเยกอยู่เห็นปะล่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเนี่ยคือแบบตอนที่ตอนที่มันลื่นนะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ขยับพวงมาลัยอย่างเงี้ยโอ้ย อย่างเงี้ยโอ้ยแล้ว
นั่นแหละ
แล้วมันก็พุ่งแล้วมันก็พุ่งเลยอ่ะ คือ
ลงมาเลย
เดี๋ยวนะ มันอีกแล้ว อามาเรากำลังจะอาบน้ำรถกันแล้วนะคะ แต่ว่าเนี้ยมันเป็นบ่อตื้น ไหนดูซิว่าน้ำจะลึกเท่าไหร่นะคะ เขาบอกชิดซ้ายใช่ไหมอุ้ย <sighs> สนุกมากเลยนะคะ สรุปแล้วเนี่ย รถคันนี้นะคะ Mercedes-Benz GLS สาม ห้า ศูนย์ ดี โฟร์แมติก AMG Premium ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยขับดีมากเลยนะคะ ทั้งทางฝุ่นแล้วก็ทางเรียบ เมื่อกี้ทางฝุ่นเนี่ยคือถ้าไว้ใจเขาเนี่ยเขาพาเราไปได้จริงๆค่ะ ไม่อยากจะเชื่อว่ารถราคา หก ล้านบาทจะเอามาแบบลุยน้องลุยน้ำปีนเขาแบบขึ้นอย่างนี้ได้สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทางเรียบเนี่ยก็หายห่วง เพราะว่าพวงมาลัยเบาแล้วก็ความรู้สึกดีนะคะ แบบที่เคยรีวิวไปแล้วก็เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะคะ สรุปสั้นๆเลยนะคะว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆ เพราะว่าตัดไปแค่สองอย่าง เพิ่มมาอีกตั้งสองอย่าง สุดยอดค่ะ แต่ปุ๊กติดอยู่อย่างเดียวเท่านั้น อย่างเดียวเท่านั้นของคันนี้ ก็คือว่า ชะแดน มันใหญ่มาก <laughs> อันนี้ส่วนตัวนะคะ เหตุผลส่วนตัวคือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูใหญ่ไปสำหรับปุ๊กนิดนึง ขับแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะเทอะทะไปหน่อยนึงค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ลองเทียบกับทุกอย่างที่ได้มาแล้วเนี่ย ก็หลับตามันบ้างก็ได้ไม่เป็นไร เอาละค่ะ ตอนนี้ยังมีเวลานะคะ เดี๋ยวปุ๊กขออนุญาตไปลองรุ่นอื่นก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้เราพักแค่นี้กันก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ